เออลูกค้าครับเนี่ย power ไอตัวที่เฮียต้อยออกใหม่นะนะ เอ็น เค สี่สิบหก นะที่ขับสิบแปดได้ของปั๊มของปั๊มหกใบนะ ที่แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบมิลนะเป็นแบรนด์นากาชินะ power ตัวเนี้ยพันวัตต์นะดอกดอกสิบแปดของเฮียต้อยพันวัตต์นะ ก็น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยจะอยู่อยู่ยี่สิบโลพอดีเลยนะลูกค้าเนี่ยเห็นไหมยี่สิบโลพอดีเลย มันหนักที่หม้อแปลงฮะหม้อแปลงของเฮียต้อยพันเต็มเต็ม <laughs> พันเองหม้อแปลงเฮียต้อยไปซื้อทองแดงมาให้ลูกน้องเก่าพันให้ เพราะหม้อแปลงเฮียต้อยพันเองพันอยู่ข้างบนอ่ะเฮียต้อยมีเครื่องพันหม้อแปลง <laughs> ก็เป็นเครื่องรุ่นเก่าแต่ว่ามันไม่เกี่ยวเครื่องรุ่นใหม่กับรุ่นเก่ารุ่นเก่าแล้วลูกค้ามันอยู่ที่ว่าเราไปซื้อทองแดงมา ทองแดงถ้าเต็มนะเป็นทองแดงแท้ๆนะ รับรองวัตต์นี่ก็จะออกมาแบบนี้ฮะ อ้าวลูกค้าเฮียต้อยเปิดแวบให้ดูของจริงแล้ว นี่นะลูกค้าที่เฮียต้อยบอกว่าเฮียต้อยทำเองดูทองดูว่า เนี่ยหม้อแปลงที่เฮียต้อยพันเองนะนี่ลูกค้าดูเห็นไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยเห็นไหมเป็นทองแดงแท้ๆเลยนะเนี่ย เนี่ยที่เฮียต้อยพันเองอ่ะที่ที่บอกลูกค้าไปว่าเห็นไหมเฮียต้อยไปซื้อทองแดงมาพันเองนะทองแดงต้องเป็นทองแดงแท้ๆเลยนะลูกค้าเนี่ยมันจะได้วัตต์เต็มๆเส้นก็ต้องเส้นก็ต้องเต็มนะลูกค้าไม่ใช่ว่าไปทองแดงถ้าทองแดงออกถ้าถ้าไม่ใช่ทองแดงแท้นะมันจะออกเป็นสี เป็นสีค้ำๆหน่อยฮะแต่ไอตัวนั้นก็มันไม่ใช่ถ้าเกิด ถ้าเบอร์เขาเป็นถ้าเปิดเบอร์เป็น ศูนย์จุดห้า เนี่ยถ้าไม่ใช่ทองแดงแท้เบอร์เขาจะอาจจะเป็นศูนย์ก็จะวัดได้แค่ ศูนย์จุดสี่ เองนะ เนี่ยเป็นทองแดงแท้ๆจะเป็นอย่างนี้ให้ลูกค้าที่เฮียต้อยพันเองสายเสือเฮียต้อยก็ดูแลเองนะให้ให้ให้ช่างแต่ช่างเฮียต้อยเขาก็เรียบร้อยนะแต่เฮียต้อยก็ต้องควบคุมดูอีกทีอ่ะว่างานออกมาต้องอย่างนี้นะพัดลมข้างละสองนะเป็นสี่ตัวเนี่ยลูกค้าเห็นไหมนี่งานงานเฮียต้อยก็จัดมีระเบียบนะ งานออกมาเรียบร้อยต้องเรียบร้อยนะงานดูนะลูกค้าเป็นแบรนด์นากาชินะในข้างหลังนี่นะลูกค้าเป็นพัดลมอันนี้อันนี้เป็นเอ่อเป็นพัดลมดูดออกมานะอันนี้เป่าอันนี้ดูดนะด้านนี้ข้างในนี่เป่าเป่าปื๊ดอันนี้ก็ดูดป๊าดเป็นพัดลมแรงๆนะลูกค้า ส่วนสายเนี่ย C นะลูกค้าเป็นสาย เอ ซี สายที่เสียบใหญ่ๆนะลูกค้า ส่วนฟิวส์อ่ะลูกค้าดูฟิวส์นะฟิวส์จะมีหนึ่ง สอง สามตัวนะไอ้ฟิวส์ซ้ายมือสุดเนี่ยก็จะเป็นตัดตัดพวกดอกกันดอกขาดนะขวามือก็จะเป็น ข้างละสามอ่ะนะข้างสองสองข้างซ้ายขวานะเป็นฟิวส์ตัดนะส่วนฟิวส์ตรงกลางเนี่ยฟิวส์ตรงกลางก็จะตัดสายพวกไฟรั่วไฟเกินไฟช็อตนะฟ้าผงฟ้าผ่าเปี้ยงฟิวส์ก็จะตัดก่อนจากฟิวส์ตัวตัวกลางก็จะป้องกันเครื่องทั้งหมดเลยฮะลูกค้า ส่วนสายสัญญาณสายสัญญาณนี่ก็จะเป็นเฮียต้อยใช้ใช้เป็นปลั๊ก mono นะเป็นปลั๊ก mono จะได้สัญญาณที่ดีๆหน่อยแน่นๆหน่อยนะก็เป็นปลั๊ก mono นะสี่สี่รูนี่เลยนะลูกค้าเลือกใช้ได้เลยข้างละสองนะลูกค้าแต่ว่าลูกค้าอ่าอันนี้ก็ตัวนี้จะเป็น Speakon Speakon นะ Speakon Speakon ก็ออกไปที่ลำโพงออกไปที่ลำโพงถ้าลูกค้ามีสาย อาร์ ยู เอ็กซ์ เอ่อ เอ็กซ์ ยู อาร์ หรือว่าเอ่อ เอ็กซ์ ยู อาร์ ก็เป็นอ่าเป็นหัว เอ็กซ์ ยู อาร์ ก็แบบนี้ก็ได้นะลูกค้าก็ก็จะได้ทั้งสองแบบก็สาย mono ก็ได้ปลั๊ก mono ก็ได้หัว เอ็กซ์ ยู อาร์ ก็ได้นะลูกค้านะ ก็จะได้ทั้งสองแบบเลยนะลูกค้าอันนี้ก็เป็นรุ่นเก่านะสายเสียบรุ่นเก่ารุ่นรุ่นที่ถ้าลูกค้าไม่มีหัว Speakon ซื้อ power เฮียต้อยไปเนี่ยไม่มีหัว Speakon ลูกค้าก็ปอกสายเลยบวกลบเนี่ยบวกลบนะบวกแดงดำก็เป็นลบนะ ถ้าสายถ้าสายแบบเนี้ยถ้าสายสายไฟแบบนี้นะก็จะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลก็จะเป็นเป็นเป็นบวกสีฟ้าก็จะเป็นลบนะถ้าสายดำแดงก็แดงก็จะเป็นบวกดำก็จะเป็นลบนะลูกค้าลูกค้าก็เสียบเข้าไปในรูเลยเสียบเข้าไปในรูเนี่ยนะเสียบเข้าไปในรูลูกค้าก็บิดให้แน่นๆบิดแน่นเลย บิดให้แน่นๆนะลูกค้านะก็คลายออกมาก่อนนะ คลายคลายคลายลูกค้าก็เสียบเข้าไป นะเสียบเข้าไป ลูกค้าที่เห็นเห็นนิดนี่ไหมหกใบนะสิบแปดสิบแปดโครงปั๊มนะของเฮียต้อยนะสิบแปดโครงปั๊มหกใบนะบีเป็นรุ่น บี วี อ่ะก็ ดอกดอกของแบรนด์นากาชินะเป็นดอกเป็นดอกพันวัตต์นะดอกพันวัตต์แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบมิลเฮียต้อยใช้ power ที่เฮียต้อยออกใหม่อ่ะตัวนี้เพิ่งออกนะทำมาแค่ร้อยตัวเหลือเหลือไม่เยอะนะฮะเหลือแค่ประมาณยี่สิบตัวนะ เป็นรุ่น เอ็น เค สี่สิบหก นะ เอ็น เค สี่สิบหก เป็นแบรนด์นากาชินะขับโครงปั๊มได้หกใบเลยนะข้างละสามสิบแปด หกใบนะพันวัตต์นะดอกพันวัตต์นะลูกค้าตัวเนี้ย ตัวล่างนะตัวนี้ตัว เอ็น เค นากาชิเนี่ยนะ เอ็น เค สี่หก นะลูกค้าเฮียต้อยออกมาใหม่นะพันพันแปดร้อยวัตต์เต็มนะไม่เกินไม่ขาดนะของเฮียต้อยวัตต์วัตต์นี่จะเกินไม่ได้ขาดไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นรูปบริษัทไงกับพันแปดร้อยวัตต์ก็ต้องพันแปดร้อยวัตต์นะของเฮียต้อยเนี่ยแต่ส่วนตัวบนเนี่ยตัวบนที่เฮียต้อยขับสิบแปด สี่ใบโครงปั๊มเหมือนกันโครงปั๊มสี่ใบเนี่ยโครงปั๊มสี่ใบดอกพันวัตต์ที่เฮียต้อยทำอยู่ทำสี่คูณสี่อยู่นะโครงปั๊ม พันวัตต์แม่เหล็กสองตัวนี้เลยดอกตัวนี้เลยแต่เฮียต้อยเอามาทำเป็นเสียงกลางเฮียต้อยเฮียต้อยเอามาทำเป็นเสียงกลางสิบห้า สิบห้า สี่ร้อยวัตต์เนี่ยสี่ใบหกใบเลยนะเฮียต้อยเอาเอา power สิบแปด power สิบแปดที่ทำสี่คูณสี่อยู่เนี่ยอิ่มๆเลยนะเฮียต้อยเอามาทำเป็นเสียงกลาง เป็นรุ่น เอ็น เค สามหกนี่นะเฮียต้อยมาเอาเอามาทำเป็นเสียงกลางสิบห้า หกใบพร้อมแหลมจรวดนะแต่ดอกเฮียต้อยใช้สี่ร้อยวัตต์เองนะดอกดอกดอกสิบห้าเนี่ย แม่เหล็กเป็นแบรนด์นากาชินะแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลแต่แหลมจรวดก็แม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบมิลสามร้อยวัตต์ก็เป็นแบรนด์นากาชิเหมือนกันนะเฮียต้อยเอา power ตัวที่ขับสิบแปด สิบแปดของปั๊มหกใบเนี่ยเอามาทำเป็นเสียงกลางนะลูกค้า ส่วนปรีเฮียต้อยก็ก็ก็ใช้ตัวตัวเดิมๆนะเป็น ดี เค Music นะลูกค้าเนี่ยนี่ก็ตัวเดิมเนี่ยนะ power ตัวนี้เฮียต้อยออกใหม่ทำหกคูณหกอยู่นะลูกค้านะ ก็จะมีปลั๊กเป็นปลั๊กแบรนด์นากาชินะลูกค้าปลั๊กแบรนด์นากาชิ เออลูกค้าไอ้ power ไอ้ตัวที่ขับสิบแปด หกใบนะสิบแปด หกใบนะเอ่อราคาเฮียต้อยขายขายก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะถูกนะลูกค้าตัวเนี้ยถูกนะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็เก็บเงินปลายทางได้นะฟรีค่าขนส่งนะลูกค้า ส่วนตัวที่ขับสิบแปด สี่ใบเฮียต้อยมาขับสิบ สิบห้า หกใบนี่นะก็ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฮะลูกค้าฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางได้นะลูกค้า ถ้าลูกค้าจะไป เอาไปขับโครงหล่อนะเฮียต้อยแนะนำเอาตัวตัวที่เฮียต้อยทำหกคูณหกอยู่นะที่ที่ไอ้ที่รุ่นนี้นะที่เฮียต้อยขับของปั๊มหกใบนี้นะเฮียต้อยแนะนำให้เอาแค่สี่ใบพอนะเพราะว่า มันจะได้อิ่มๆนะก็ขับได้หกใบก็เฮียต้อยไม่แนะนำเอาให้หกหกนะเอาแค่สี่พอนะตัวไอ้ตัวที่เฮียต้อยทำทำทำหกใบนี่อยู่นะก็อย่างตัวบนเนี่ยเฮียต้อยนะถ้าลูกค้าไปขับโครงหล่อเฮียต้อยแนะนำให้เอาคู่เดียวพอสองใบนะสองใบพอรุ่นนี้รุ่น เอ็น เค สามหก นะถ้าโครงหล่อนะ เอ็น เค สามหก นี่ก็ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เต็มนะลูกค้า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เต็มนะไม่เกินไม่ขาดนะลูกค้าของเฮียต้อยวัตต์จะเกินไม่ได้ขาดไม่ได้ไออย่าง power ที่ขับหกคูณหกเนี่ยหกใบนี่นะถ้าก็ตอนนี้ก็เหลือเฮียทำขึ้นมาแค่ร้อยร้อยตัวเองตอนนี้เหลือไม่กี่ตัวแล้ว เมื่อเช้าเห็นให้เด็กเขาเช็คสต็อกดูเหลือประมาณยี่สิบตัวนะแต่ราคาเนี่ยราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยเฮียก็ไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่หรอกแต่ก็เดี๋ยวถ้าเกิดทำรถใหม่เฮียเฮียต้องขอขออนุญาตลูกค้าต้องปรับขึ้นมา สักสักเท่าไหร่เดี๋ยวยังราคาก็ยังไม่ตั้งแต่ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเฮียเฮียต้อยก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ฮะลูกค้าเห็นออกใหม่ก็ทำให้ลูกค้าใช้นะลูกค้า เค สี่หก ที่ขับหกใบนะถ้าใครต้องการรีบสั่งเลยนะลูกค้านะเดี๋ยวของมันจะหมด